สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็พบกันตอนเย็นนะคะ ยามมื้อแลงค่ะพี่น้องค่ะ มาคอกวัวนะคะ หลังจากเราปิดร้าน วันนี้ไม่ได้เปิดร้านนะคะ เพียงแต่เราชงกาแฟ เบิ่งพี่น้อง มาลักเฟืองข่อย จ่ายเงินยัง จ่ายเงินยัง เนี่ย คนมาลักบาป รถติดลมเมื่อวาน สมหนาแน่ สมน้ำหน้ารถติดเมื่อวาน <laughs> เถ้าแก่ดำนะ ทางบ้านแสนสุข เบิดล่ะ เฟืองโล่งเลยเนาะ ฮะ ของไผ ของอีพอ ของไผ ของไผบ่ ซื้อมาหยังไงแท้ โพดขายให้แน่ เถ้าแก่เน่กันตัว คนฮู้หลาย จักบาท 2,000 20,000 บ่ 90,000 ถ้าหนูขาย หนูสิขาย 150,000 หมดแล้ว <laughs> งัวใหญ่พี่น้อง ฮะ
3,000 กันได้แสน
ผู้ใดคันได้ 100,000 ใส่ 3,000 มาสั่นพี่น้อง ขายบ่ทันได้อยู่เจ้าให้แล้ว 100,000 มาสั่น มา คือใหญ่คักแท้ มันสิขึ้นงัวข่อยบ่เหรอ สาวนุ่นกับเจนันก็ใส่ฟางวัวแล้วนะคะ ฟาง ไม่ใช่ฟางวัว ใส่หัวอาหารควายนะคะ เนื่องจากว่าแม่กับพ่อไม่อยู่นะคะ แม่กับพ่อไปขนวัวนะคะ ดู ภาพมันก็จะสั่นหน่อยนะ เพราะว่าเราเดินแล้วก็ซูมนะคะ เบิ่งมันฮ้อง มื้อเที่ยงข่อยบ่ได้ใส่มันพี่น้อง มันฮ้องซื่อข่อยว่าซั่นนะ มันฮ้องซื่อข่อยว่าซั่นพี่น้อง ทำร้ายลูก ใส่ไม่ดี เอาอะไร โอ้ย เอาไปทำไม ใส่เสร็จแล้วนะ เอาเนียงน้ำล้น หรือข่อย น้ำล้น เนียงน้ำล้น เนียงน้ำล้นถ้าเนียงน้ำล้นแม่ แม่ <laughs> น้ำล้น แม่น้ำล้นแม่ <laughs> อันนี้ ขี้ควายนะดูดออกแล้วนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เหลือแต่ขี้มันข้างล่างนะทุกคน
ตะบึงบอกว่าไม่ต้องโคนลง
ทำไม ไม่ต้องคนเหรอ
แกใส่ให้แกขุดวัวแกว่าแกไม่ขุด
ไม่ได้ให้ไม่ได้ ไม่ใช่ว่าไม่ให้คนเพียงแต่ว่ามันเลียเอาแต่หัวอาหารก่อนนะก็เลยกลบมันไว้
อู้หนูไปเก็บอันนี้แล้วเก็บถุงแล้ว เก็บถุงแล้ว
เป็นอะไรลูกสาวนายห้อย ลูกสาวนายห้อยเป็นหยัง หายแห้งๆ หายแห้งๆพ่อหนูอยู่ไหน แม่หนูอยู่ไหน
โอ้มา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 ไปดูบัวขาวแล้วไปดูบัวขาวแล้ว
เอ็งไม่เก็บใส่กระถุงของ ใส่ถุงแบบนี้
โอ้ไปดูบัวขาวไปดู
รู้แล้ว <laughs> รู้แล้ว เบิ่งดิล่ะ คือแบบว่าตอนเที่ยงบ่ได้ให้มันก็สิเป็นประมาณนี้นะคะ คือเราอะ ไม่อยากให้นะเนื่องจากว่านี่ดูดิ20กระสอบจะหมดแล้วนะวันนั้นแม่ใส่อะไรข้างหน้า1กระสอบข้างหลัง1กระสอบ ฉันก็เลยมาแม่ทำไมใส่เยอะจังเอาแม่ก็ใส่1กระสอบตรงนี้ แม่ก็ใส่ให้เราค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะคะทุกคน เราก็บอกว่าเห็นว่า อันมันโตน้อยนะคะ บ่คือคนนะคะโอ้ยเงือบ คู่อริ คู่อริ
รู้แต่ว่า ตั้งแต่รู้เรื่องมามันไม่เคยถูกกันนะสองคนนี้
ไอ้มันเกิดวันอะไร มันเกิดปีหมู
มามามา มา มามา
ไม่ ปิดน้ำแล้วบ่ปิดน้ำบ่อใหญ่แล้วบ่
ไปบ้านไปล้างมือ ใครเปิดน้ำตรงไหนคิดเตอร์
ข่อยไม่ได้เปิด <laughs> ข่อยไม่ได้เปิดน้ำเด้อข่อยจักความอยู่ โอ้ย
คอยรู้แต่ว่า
ข่อยเปิดย่ำได้ข่อยปิดข่อยลืมย่ำนั่น เดินมาแล้วก็เปิดให้พี่เดี๋ยวพี่ปิดเอง
พอน้ำท่วมก็จะบอกว่าพี่ไม่ได้เปิด
พี่รู้อยู่หรอก มันตกแดดออกค่ะ มันตกแดดออกนะ
มันยังไปรำไรบัวอยู่
ตัวใหญ่นั่นนะ มีก็แล้วกันแหละ
ก็มีตังอะไรเข้าร้านแค่
มีแหละเนาะ ที่เด้งเข้าเด้งเข้าไม่ใช่เงินเราเงินเขา แต่เราจะเอาไปเปลี่ยนแหวนดูแหวนนิ้วกลางนะบุบหมดแล้วมันเป็นครึ่งสลึงไง จะเอาไปเพิ่มมันเป็นหนึ่งสลึง
สลึงมัน
บุบเร็วมากเลยดู
ขนาดหนึ่งสลึงหนูยัง
เนอะ มองอย่างนี้รู้เลยว่าบุบอ่ะ
บุบจนไม่ใส่เลยไอ้แบบนั้นอะขนาดตันนะ
นี่หนึ่งสลึงโป่งนิ้วนางเนี่ย เดี๋ยวจะไปเอาหนึ่งสลึง กล้วยเจนั่นสิได้กินละเด้นี่ แต่ว่าหลังเส้นโดนตาเด้ <laughs> เอาอีหลี เบิงผัวเพิ่นนะคะพี่น้องไปตัดเอาปีบอยู่เฮือนข่อยมาแงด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 เพิ่นก็มาเฮ็ดอันไก่อบเฟืองกิน ลูกกล้วยเจนั้นนะมันไม่ใหญ่หรอกพี่น้องแต่ว่ามันแก่แล้ว เดี๋ยวก็ตัดได้แล้วมันแก่แล้ว ฝั่งนู้นก็แก่แล้วนะ
ไอ้นั่นไหนเกือบหักแล้ว
เออ มันบ่ทันสุก ไปจับน้ำก็จับน้ำเดี๋ยวนี้ มาฝนตก โย่ มันตกแดดออกแนวใดดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ภารกิจแล้วนะคะบ่ได้เฮ็ดหยังหรอกค่ะย่างๆซื่อๆมากเข้าใจแล้วแล้วเฮาก็ถ่ายๆๆซั่นน่ะล่ะค่ะ บ่มีหยังหลายค่ะบ่มีหยังอีหลีค่ะบ่ได้เฮ็ดหยังเลย นะคะ คลิปนี้ก็ ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อกด Subscribe แน่ สำบายดีสวัสดีจ้า